เทพกินแหลกเทพกินแหลกเทพกินแหลกเทพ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 กินแหลก
นี่ก็เสร็จแล้วนะครับ ยำสไบนางนะครับ แล้วก็ได้ยำเรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาเทใส่จานกันเลยครับ สวัสดีครับ ผมเทพกินแหลกครับ วันนี้มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ บรรยากาศยามเย็นนะครับ ยำสไบนางใส่กับหมูยอแล้วก็หมูเด้งนะครับ นี่ครับ เรามาเริ่มกินกันเลยนะครับ นี่ครับ ยำสไบนาง นิ่มๆครับ นี่ครับสไบนางนะครับ เราเริ่มกินกันเลยดีกว่าครับ อือหือ โอ้แซ่บนัวครับ หมูนุ่มด้วยครับ อันนี้หมูยอหมูนุ่ม อื้อหือ นี่ครับ อือหือ เอาไปชิมน้ำครับ อือหือ ผักเครื่องเคียงกระจางครับ อือหือบรรยากาศเย็นๆนะครับ ครึ้มๆ แบบมันนัวครับพี่น้อง นี่ครับเน้นๆคำโตๆครับ อือหือ เรียบร้อยครับ แซ่บๆนัวๆครับพี่น้อง นี่ครับ หมูนุ่มด้วยครับหมูเด้ง ใส่พริกแห้งใส่ถั่ว แซ่บเลยครับ น้ำปลาร้านัวๆ แซ่บๆครับ เอาไปกินกับแกล้มเป็นกับแกล้มยามเย็นนะครับสุดยอดเลยครับ ท่านผู้ชมลองเอาไปทำดูนะครับ แซ่บแซ่บจริงๆครับ แซ่บแซ่บนัวๆครับ เน้นเครื่องเทศ ดูครับสไบนางชิ้นโตๆเต็มคำครับ สุดท้ายนี้ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับถ้าหากว่าชอบคลิปนี้ ก็ช่วยกดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ส่วนวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ EP หน้าผมจะไปทำอะไรกินอะไรโปรดติดตามด้วยนะครับ วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบายครับ